ดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพละ 1689 Channel อัดคลิปนะคะ
เอา
วันนี้มาเที่ยวบ้านเพื่อนสาว ที่เคยทำงานร่วมกันมาเป็น10 ปี
10 กว่าปี
10 กว่าปี นางกลับมาอยู่บ้าน ตอนโควิดไม่กลับนะคะ เพราะโควิดซากลับค่ะ
สนามบินเปิดกลับ
มาเปิดธุรกิจส่วนตัวที่บ้านนะคะ เป็นแม่ค้า
หัวเราะลูกสาวหัวเราะ
ห น้าตาอยู่บ้านนอกนี่แบบสวยงามมากเลย ตอนอยู่กรุงเทพนี่แบบหม่นหมอง ไม่ใช่หม่นหมองเพราะอะไรนะคะ เครียด <laughs> เครียดกับภาวะโควิด
เครียดกับเงินเดือนครึ่งเดียว
เครียดกับเงินเดือน เครียดกับอะไรหลาย ๆ อย่าง มีแต่ความเขาเรียกเศร้าหมองในหัวใจ กลับมาอยู่บ้านก็สบายสบายชิวๆโอ้ยขาวมากเลยเนี่ยดูสิเนี่ยขึ้นกล้องมากเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
<laughs> ปกติกล้องนี้นะ ถ้าพี่ส่องหน้าตัวเองนี่หน้าสดเลยพี่จะแบบรับตัวเองไม่ค่อยได้ <laughs> แม่ค้าจะโชว์ส้มตำฝีมือให้กินนะคะ
ดูน้ำมันสักก่อนดูน้ำมันสักก่อน
โอ้โห สุดยอดเลยอะ่ะ อันนี้เป็น professional แล้วนะคะเนี่ย
น้ำสักก่อน
professional แล้ว ขายดิบขายดี เทน้ำเทท่าทุกวัน ฝนตกดีไหมเนี่ย
เทน้ำเทท่าเทน้ำล้างจานเนาะ
<laughs> ขายดิบขายดี นี่นะ บ้านเขาอยู่ตรงหน้าเขาเลยเนี่ย เขาบอกเขาไม่ใช่คนหลังเขานะคะ เขาอยู่หน้าเขา ไอ้นี่หน้าเขาข้างหลังเขาต้องเดินข้ามไปนะคะ อันนี้เราอยู่ข้างหน้าเขา แต่
โอ้ยถ้าไม่รีบเนี่ยจะพาไปเที่ยวไอ้เนี่ย
วัดทรงกลดเด้
วัดเขาทรงกฎเนี่ย
ถ้าเป็นภาษาบ้านๆเราเขาก็เรียก โอ้ยบ้านอยู่หลังเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่จริงๆไม่คือความหมายอ่ะ
มีมันมีหม่องเที่ยวอยู่ดิ
โอ้ยอยู่ใกล้เขาไงที่เที่ยวก็มีเยอะเนาะ
มีวัดอินภูน่ะ
แต่ตัวจริงแม่ยังสาวๆอยู่เลยอะตัวจริงแม่ยังสาวๆเลยอะ
สาวๆอะไรเดิน
สาวอะไรไป
จังจะจังจะแล้ว
เอาคือเข็นนั่งอยู่ยังคิดว่าใช่แม่หรือเปล่าแต่ยังเห็นเนี่ยเห็นที่แต่เอาลงอ่ะกล้องไม่ดีแน่เลยอะ
ไปบ่ไหวแล้ว
ต้อง
<laughs> เห็นที่กล้อง โอ้โห เรามาดูเมนูอาหารกันนะคะ น่ากินมากเลย มีลาบเป็ดชื่อดัง โอ้โห
ยัง
เพื่อนสาวต้อนรับเป็นอย่างดี น่ารักมาก ปกติอยู่ด้วยกันก็มีแต่เฮฮาปาร์ตี้
โทรบอกพ่อเข้ามาตี
ลาบเป็ดบ้านบัว ออกทีวีนะลาบเป็ดเจ้าเนี้ย
นี่แหละ
เหรอ
ออกทีวีออกหลายช่อง
คือว่าโทรบอกพ่อเข้ามา
ไกลไหม
นะเนี่ยเลยบ้านนี้แล้วก็บ้านถัดไป
อ๋อ ขี่ไปข้างหน้า
มีนโทรหาพ่อตาเขาบ้านกินข้าว
ตำถั่วแล้วก็จะกินส้มตำ
ฮัลโหลบ่เข้าบ้านบ่
ตำส้มตำแล้วก็จะตำถั่ว
โอ้ลาบเป็ดเด้ซื้อลาบเป็ดมาเนี่ย มูลูกมาหาเนี่ยมูลูกอยากเห็นหน้า
มาอีพ่อมาหาลูกสาวหน่อยเร็ว เห็นแต่อีพ่อในโทรศัพท์มาเห็นตัวจริงหน่อยเร็ว ได้กินข่าวว่าอีพ่อใจดี ใจดี <laughs> พาลูก
มามามา
พาลูกๆเที่ยวตลอด
มาเด้อมาเด้อ
เออ
จ้าจ้า
ไปเฝ้าไปนอนเล่นอยู่ที่สวน
ได้
สวนที่บ้าน
ไปสานกองข้าว
บ้านไอ้แต่เขาเรียกบ้านสวนใช่ไหม
ใช่บ้านสวน เขาเรียกบ้าน
แล้วที่ว่าสวนที่เก็บพุทราเยอะๆอะตรงอ๋อตรงนั้นใช่ไหม
ก็นี่แหละ ก็บ้านสวน
แต่ที่เห็นต้นเล็กๆนั่นคือปลูกเพิ่ม
เออ ต้นเล็กๆอ่ะตัดกิ่งตัดกิ่งมัน
อ๋อ ตัดกิ่ง
ตัดกิ่งให้ปลูกไหม
อ๋อ ให้มันเกิดใหม่ แตกลูกใหม่ ที่ว่าเก็บเยอะๆนะคือก็ไอ้นั่นแหละใช่ไหม
ใช่ใช่
อ้าวที่เห็นไปดายหญ้าอะไรอยู่อะ
ไอ้ส้มโอ
อ๋อ นั่นปลูก
ข้างกัน น้ำท่วม
อ๋อแสดงว่าก็อยู่สวนตรงนั้นเลยสิสวนในพุทรา
ไหน ก็อยู่นั่นแหละอยู่ติดกัน
อ๋อ แล้วที่บอกว่าข้างหลังก็เป็นเขาด้วยใช่ไหมตรงนั้นอะ
ก็เนี่ยมองมาก็จะเป็นเห็นเขาลูกนี้ใช่ใช่
อ๋อเขาตัวนี้ อืม อ๋อแล้วที่ อีกที่หนึ่งนั้นเป็นบ้านเมย์ใช่ไหมที่มีเขามีน้ำตกอ่ะ
ใช่ใช่อันนั้นบ้านนี้
โอ้ จำคนละจุดเอามาใส่กัน ตายแล้ว คนมีเขาเขาเจอกัน
อันนี้เขาไกลหน่อย
<laughs> คนมีเขาเขาเจอกัน
อันนี้เขา
ส่วนเราไม่เจอเขา <laughs> มีแต่เรา <laughs> มีแต่เราที่เจอกัน <laughs> เราไม่มีเขากับเขา <laughs> มีแต่เรากับเรา
ก็มีอยู่ตัวลูก
ดูร้านเพื่อนสาวนะคะ เขาก่อร้านเล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็นร้าน มีขายจากส้ม ตอนแรกขายแค่ลูกชิ้นปิ้ง แต่นี้ก็มาขายส้มตำน้ำแข็งปั่น
ตำถั่วให้ป๋าถั่วป๋าจะได้นึกถึงหนู
นู่นนั่น นี่โอ้โห
เนี่ยไปกินส้มตำที่บ้านไอ้เต็มมา
สวยนะเนี่ย เออ เดี๋ยวขอถ่ายรูปเป็นโปรไฟล์นะ กิ๊ก
เพื่อป๋าไปกินร้านอื่น
แต่มอกล้อง เอ้ยเอามีดลง <laughs> โอเค <laughs> โอเค ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พอลล่า1689 ด้วยนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ